ครับ พุ้นครับ เห็นไหมครับ พุ้นน่ะ ลอยลองๆ อยู่พุ้นน่ะ มุดแล้ว มุดแล้ว
ผมจับเอง ผมจับเอง หัวหน้า หัวหน้า
พุ้น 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 ขึ้นแล้ว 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 พุ้นน่ะ
หัวหน้า หัวหน้า
มา มา เอ้ย มาเห็นแล้ว เห็นมาเห็นแล้ว
ไปแล้วครับ ไปลูกน้องลงแล้วครับ ไปแล้ว ขึ้นแล้วครับ พุ้นนะครับ พุ้นน่ะ
โอ้โห เพียร จับเอา เพียร จับเอา
ไปแล้วครับ
ก้อนหินถึงกันนั้น
มุดแล้วครับ มุดแล้ว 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 สามหลายครับ เบิ่ง สิได้บ่ ขึ้นแล้วครับ ต่อหน้าแล้วครับ
ปลาลัด ปลาลัด เห็นบ่นะ ปลาลัด
ปล่อย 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 มันอยู่ ไอ้จับเองครับ
มาแล้วครับ มาแล้ว บับ เรียบร้อยครับ แต้มที่ 6 ครับผม เรียบร้อย สบายใจครับ เรียบร้อยแล้วครับ พรานจิกลงไปลอยเอาแล้วครับ มาเด้อ มาหน่อยครับ มันหมานครับ มื้อนี้ครับ มันหมาน มันหมาน พี่น้อง มันหมาน
เอา ไป เอา ไป ไปลูก ไป ขาว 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 ไป ไปลูก ไป ไป
มาขาวมา มาขาวมาเร็วมา เออ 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 ไป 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 ไปเร็ว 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 แต้มที่ 6 ครับ
แต้มที่ 6 ครับผมนี่ครับ